เดี๋ยวเราจะขึ้นจุดชมวิวเขาทุ่งยางกันนะครับ โง่ ทุ่งยาง ใช่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบขึ้นมาเรื่อยๆ อ่ะไปก่อนเดินกลาง เดินเดินเดิน ทางขึ้น รองเท้าผ้าใบ กับใจถึงถึง ก็มีสโลแกนเป็น ขั้นๆนะครับทดสอบข้อเข่าที่ เขาทุ่งยาง นี่เขาทุ่งยางนะครับ ฟูด มอไหน สู้ๆนะจ๊ะ อุ๊บ นี่ขึ้นเขาสูงชมวิวสวย อ่ะ เป็นขั้นเลยนะครับ นี่ก็ธรรมชาติความสุข ระวังลื่นปีนเขาทุ่งยาง อย่าเพิ่งท้อนะครับ อุ้ยวิวสวยวิวสวย นี่ ยังไม่ถึงระดับนู้นก็วิวก็สวยไปแล้ว อุ๊บ อะไร
ได้ได้ แข็งแรง ป่าตกลงมันตกหรือมันขึ้นไม่รู้ แต่ข้างบนเป็นทางไอ้นี่นะทางแบบลาดลาด ระยะทางลาดหรือเปล่า
ดัน ดันนี่เลย
ออกไปทางไหน
เอามีกี่ทางไหม อ่ะไปเลย ทางนี้แหละ
เห็นว่าทางส่งเสียงดัง
ปุ๊บไปอ๋อมีวัดด้วยเหรอ แป๊บ ไหนได้ดูก่อน เอ๋อมีวัดด้วยเหรอแป๊บนึง
มันไม่ใช่ทางเดิน
เนี่ยทางขึ้นเขา
มันปีนมันปีนมันปีนแล้วนู่นอะไรไม่รู้
อ๋อนี่ห้ามห้ามไป
ห้ามขึ้น
อ๋อทางนี้เป็นเขตวัด อ๋อมีวัดด้วยดีจัง
แล้วยังไงนะ
นี่มีที่ปีนอยู่
ออกไปเรื่อย
อันนี้วัด มาดูวัด โอ้มีนกด้วย
ๆห้ามเสียพลังงาน
อันนี้เป็นเขตวัดนะครับ สบายจัง อ่าขึ้นไปเลย
มันเสียงดังเลย
อ๋อมีที่จับเชือกด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วของแก้วนี้มาทำไมมีน้ำเย็นข้างในมีน้ำเหรอ
อ๋อต้องเปลี่ยนเชือกนะครับต้องเปลี่ยนเชือก โอ้จับ จับเชือกไว้ด้วย จับเชือกอ่ะ เขามีเชือกให้จับอันนั้นไม่ใช่ว่าผูกเล่นๆ
ดูสิ มันจะขึ้น
เอาไปเลย
เร็วสู้สู้เร็ว ไม่ถึงกูขนมปังไว้
แกไม่ถูกเลยไหม
นั่นตามทางไปเลยมันมีที่พักอยู่
ไม่ต้องมองยอดก่อนเรามองแค่ทางที่อยู่ตรงข้างหน้า
ให้เราไป ละ step ทีละขั้นทีละขั้น
ใช่ใช่ใช่เราต้องหายใจทางเลย
ตอนนั้นที่ไปโอ้ลุงกับตานั้นตาเดินแป๊บเดียวเลย
จ้า
ก็จะไปล้มเบ้ยอยู่
อีเป็นลมวันนั้นอีตายพ้น
เป็นลมละ น้อยอยากจะเป็นลมละ
ปึ๊บ
โชว์หน่อยที่ไปวิ่งที่
นี่มันมีถึงแล้วจุดชมวิวจุดแรก
รวงกราว
หน้าที่พัก
ที่หนึ่ง
ที่พักมีที่พักอยู่
นะ ทดสอบ
นี่อันที่หนึ่ง
จุดพักหอบเขาบอกจุดพักหอบ
อันนี้ไม่ทดสอบข้อเข่าที่ที่ที่อะไร
ยังไม่หอบบอกเลยยังไม่หอบ
หอบจริงเลยจริง
เฮ้ยนี่โชว์หน่อยเลยนี่ที่วิ่งร่วงคราวมา
ปึ๊บ
โชว์ skill หน่อย
เออใช่มันจะดีขึ้นเพราะไปวิ่งมาแล้ว
ใช่
จุดพักหอบอยู่นี่
ใช่ใช่ไหม
จุดพักหอบ
ให้มีให้มีกำลังใจหน่อย
นั่งนั่งเลย นั่ง
น่าใกล้ถึงแล้วเหรอ
หมดแล้วนั่น
นู่น
อ้อมเขานั่นถึงแล้วเหรอ
นู่นทางขวามือไม่
ไม่ข้างหน้านี่ชมวิวจุดแรก
นั่นจุด
ใช่
เอาใครใครไปชม
จุดวิว
แต่ว่าทางขึ้น
วิวก่อน
อ๋อไปขึ้นขึ้นไปนู่นเลย
อ่ะขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนได้ขึ้นอีกขึ้นต่อ
ข้างบนเลยขึ้นข้างบนเลยขวามือ
ไม่ใครจะไปชมวิวตรงนั้นก่อนไปเลย
ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าเปลี่ยนเส้นทาง พลังงานมีน้อยอยู่ ห้ามเปลี่ยนเส้นทางเด็ดขาด
พี่แอนต้องนึกถึงปูนเข้าไว้
พลังงานมีน้อยห้ามเปลี่ยนเส้นทาง
เออนี้แหละที่ในรูปที่ว่ามันปีนั้นที่ให้พี่เอกดู
ตรงนี้อ่ะอ๋อ
ตรงนี้แสดงว่าตรงนี้พีคสุดแล้ว
ฮะ
ไม่อะตอนนั้น
มันเป็นชันใช่
เห็นยอด
ที่เป็นชันๆน่ะเหรอ
ยอดเชือกอยู่นู่นไปตาตานขึ้นน้ำไปโอ้เลย
พี่ดิวใส่ขาสั้นมาปะเนี่ย
ไม่มันร้านมาใส่ขายาวอ่ะ
ไม่หรอก มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นตัว ข้ออ้าง
มันอ้างขาได้ไม่เยอะ
ที่มันจะโอ้จำได้พอพี่ใต้ลงล่าง
ไม่ได้พี่พันนี มันคือนี่
โอ้ยฉันขึ้นไปก่อนดูว่าขึ้นก้อนไหนได้บ้าง
สมาชิก
เออตาที่ก็แบบไหม
ไปสมาชิกไปสิ
มามามา
อ่ะเร็วเร็วกำลังถ่ายทำข่าวอยู่
เอาเอาไป น้ำตาลดูโอด้วยนะว่าโอด้วย
ต้องเบี่ยงอย่างนี้นะเพราะว่ามันแคบ
แคบเหลา
แล้วก็เอาขาขึ้นตรงนี้
หรือว่าหรือว่าโอไปไม่ได้แล้วมันแคบ
ไปได้โอ้
มามาเดียว
เออเออ
จับไว้จับเชือกไว้จับเชือกไว้
ที่โดยถนนยากกว่านี้อีกไปได้อยู่
หมุนตัวเหรอ
หมุนตัวหมุนตัว
จับอันนี้เหรอ
เออ ใช่ใช่เออไว้อย่างนั้น
อ่า
แล้วก็จับเชือกเส้นนี้ เส้นนี้เออแล้วก็แล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว
ข้อนั้นมาได้ข้อ
ชั้นที่หนึ่งนะครับ มันมีกี่ชั้นเนี่ยจุดที่หนึ่ง ก็เป็นจุดชมวิวด้วยนะครับ ลองมาดูดิ จุดชมวิว ตรงนี้ ก็เป็นโขดหิน ครับแล้วก็ อุ้ยตรงนี้ก็ยืดออกไป ถ่ายรูปได้นะครับตรงนี้ อู้ก็จะเห็นยังโซนข้างล่าง เขาด้านหน้าและทะเล อยู่ด้านล่าง สวยมากเลยครับ นี่ วันนี้ก็ลม มรสุมลมพัดมานะครับช่วงนี้ แล้วก็มีรถจอดอยู่ ด้านล่างก็เป็นที่พักนะครับ น้ำทะเลหาดทรายกว้าง เดี๋ยวช่วง ตอนเย็นกว่านี้นะครับ ลมก็จะเบากว่า นี่เรา ไปขึ้นไปยังขั้นต่อไปก่อนนะครับของเขา อุ้ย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  ฮึบ เขาจะมีเชือกให้ไต่อยู่นะครับ
เอ็กเรย์มีอะไรเล่นบางหลังเล่นมันกิ้งก้งกิ้งก้ง
เมื่อกี้เหรอ
เมื่อกี้เนี้ย
ยังยังยัง
ตายเพื่อได้เดี๋ยว
มันไม่ได้เหนื่อยมากนะ มันหมายถึงว่าเออเป็นจุดๆแล้วหยุดได้
นั่นที่ไม่ออกแล้วบอกครูเว้ย ไม่ใช่ที่ไม่ออกไม่คิดไม่ออก
ข้างบนชั้นวันนี้ได้ไหมน้อง ข้างบนชั้นวันนี้ได้ไหม
เนี่ยมีอันนี้อาจารย์วันนี้นี่นะ
นิดเดียวใช่ไหม
แต่ว่าแกถึงแล้วใช่ไหมน้องนี่ตอนนี้
เนี่ยก่อนนี้แล้วก็เดินง่ายเลย
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเค
ไม่ถึงที่เดินไง
<laughs>
นิดเดียว
โอเคครับโอเค
เดินเดินง่ายว่าตรงนี้
อืม
อ๋อ
นี่น้องน้องเก่งเลย
ไม่ใช่น้องเก่ง น้องเก่งเหรอ <laughs> ชื่อเก่งใช่ไหม <laughs> ก็ก็เชือกก็เชือกไว้นะ
เออต้องถือเชือกแม่นก่อนอ่าให้โรยตัวเอาหลังลงโรยตัวลงมาเลยแล้วก็มืออย่าปล่อย
ดึงดึงเชือกไว้อ่า น้องใส่เต้เหรอใช่ไหม
อืม
<laughs> ใส่เกอเต้หรอก
สวยไหมข้างบน
สวยสวย
อืมเห็นไหมโอ้สวยข้างบนขึ้นต่อเลย
อ่าจับจับเชือกจับเชือกไว้นั่น
ระวังนะน้อง
จับเชือกจับเชือกระวังมันลื่น ระวังรองเท้า
นี่ข้างบนยังคนเลยไหมคะหรือว่าไม่มีใครเลยข้างบน
มีอยู่กี่คนวะห้าหกคนไหม
อ๋อมีคนเลยไปเปืนอ่ะ
อืมโอ้เดี๋ยวว่างไหนแล้วนะ
เป็นเดี๋ยวระบาดเลยหรือว่าไปไหนต่อ
รับเลยครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นคนแถวนี้เหรอ
ไม่ครับเรียนอยู่ที่เทคโนครับ
ก็เรียนที่ที่เทคโนปัทิว
อืม
ระวังนะโน้ยชันไปอีก เอาตาลจบไป
ปากก่อนปากก่อนไม่ต้องรีบ <laughs> ปากก่อน
นางโอนไงนะ
เออไม่ไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบเรื่อยๆเดี๋ยว
ก่อนก่อน
มันเตะดี
มันทีมันชั่นทีมันชั่น
โอ้ลุกขึ้นไปเลยตอนนู้น
อ๋อจับจับแน่นๆนะอ๋อจับเชือกไว้ จับเชือกไว้
ไม่ไกลแล้วครับได้ได้ช่วงอันนี้แหละครับ
เออ
เดียวเลย
จับเชือกไว้ ได้ไหม
เหมือนจะลงไม่ถูกแบบ
อ่าขึ้นไปก่อนค่อยลงค่อยว่ากัน
ไม่ใช่ เดี๋ยว
อ๋อมีลงนั้นเหรอ
อ๋อ
ออกทางโน้นก็ได้ครับเพราะว่า
ปล่อยขา อ่าโอเค
มันติดเลยเดี๋ยว
อ่าระวังระวัง
อ๋อมาติดต้นไม้นั้น
อ่าข้ามข้ามก็ได้พี่จริงๆข้ามไปทางนอกอะไร
อ่าโอเคพ้นแล้วพ้นแล้วโอ้น้องผมพ้นแล้ว
อ่าระวังระวัง
ครับครับไม่เลยไม่ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ ติดไหม
ได้ไหมหนู
ก็มีข้างบนก็เริ่มเริ่มลงมาเลย
อ๋อไม่รู้จะก้าวขาอะไรก่อนใช่ไหม น้องตาลบอก
น้องตาลไปช่วยหน่อย
ซ้ายก่อนอ่ะไอ้ซ้ายซ้ายพุ่งไปเลย น้องตาลซ้ายไปก่อนได้ไหมน้องโอ้ซ้ายได้ไหม อ่าเราดูซ้ายไม่ใช่ขวานั่นแหละขวาติด
ซ้ายทาง
อันนั้นขวาอันนั้นขวา พี่บอยซ้ายขวาซ้ายซ้ายไปก่อน
ได้ไหม
เอาขานี้กวาดไปเลยไม่ได้เหรอ
อ่า
เอาขานี้
ฮะ
แกเก้เก้
พี่ไอ้เกต้อยลังลงมาก่อนก็ได้เรื่องนี้ออกทางข้างนอกนี่
อ่า ถอยหลังได้ไหมถอยหลังได้ไหม
ลงมาแล้วเดี๋ยว
ก้าวขาลงมาก่อนก็ได้พี่ถึงออกทางข้างนอกมันมันไปไงวะ
อ่าใช่ออกแต่นอกไกลกว่า
ไปเลยไม่ต้องผ่านต้นไม้ได้ไหม
ปัญหาถอยหลังได้ไหมตอนนี้
ต้อยลังน่าจะไงวะผม
อ่าถอยหลังมา
ได้ไหม
ที่นี่ออกยาก
อ่า
เรียบร้อยแล้ว
บ่อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
มีติดต้นไม้แล้ว ได้ไหมหนู
งะงะต้นไม้ก่อนที่ก็ช่วยก่อนครับไอ้ปิดไอ้น้ำวาวช่วยงะต้นไม้
วางของนี้ได้ไหม ออกมาก่อนแล้ว อ๋อ
อ๋อพี่ช่วย
อ่าโอเคพ้นแล้วอ่า โอ้สุดยอด
ไปผิดทางหรือเปล่าพี่ จริงเหรอ ใจไหมน้อง
อ่าขึ้นต่อไป อึ๊บ
แต่ว่าอันนี้เป็นคือ signature เขาเลยที่ตามาต้องมาตรงนี้ก่อนนะ
แล้วจะกินข้าวลงไหมอ่ะ
กับ กับอาหาร กับการกินข้าว
อ๋อมีน้ำด้วยแบบพี่แองเนาะ
ฮะ
นั่นมีน้ำลำธารนะ
ไปเลย
ไหนอ่ะ
นั่น
มันสระแล้ว
จริงลำธารนู้น
ทะเลไหมอ่ะ
ไม่ใช่ทะเลนิดเดียวคลองนะ
อ้าว ไปดูเดี๋ยวไปขึ้นไป
แต่ว่าไม่รู้อยู่ คลองเออตาล ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วป่ะ
ไอ้ น้ำตาลเหรอ ไอ้นั่นแซะน้ำเดี๋ยวข้ามา
เอาเหรอ
เพื่อเก็บกักน้ำไว้แล้วก็ตามเขา
มีที่จับแล้วตรงนี้ อ่าดู
ฮะข้าง
ยังไม่ถึง
น้องโอ้โอ้ยถึงแล้วทำไมสั้นจัง
อ๋อไม่ใช่ตรง เอาได้ไปเลย มีทางขึ้นนะครับอืมเป็น หิน ทั้งนั้นเลยนะครับ
เฮ้ยไปเลยที่รอเขา เออไปไปไป
อย่าไปทางนั้นเลยมาทางนี้น้อง แล้วมันตัวทางเชียวนี่นี่เดินตรงนี้ดีกว่า เออ แล้วฝั่งนั้นก็เป็นเหว อยู่ฝั่งนี้ ลองขึ้นไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตั้งไว้ตั้งไว้
เอาเลยเลยเลย
ไม่รีบครับไม่รีบ
<laughs> เอาเร็วเร็วเลย <laughs> ฝั่งนี้ก็มี เออฝั่งนี้ก็ขึ้นไปด้วยได้ใช่ไหม
พี่เอาของตั้งก่อนแล้วพี่ได้เดิน
ยังไม่ได้ถ่าย ตามไม่พร้อมดี
วิวสามร้อยหกสิบองศา
อ่ะเอาตัว
นี่ อึบไปก่อนนะตืด ตืด ตืด จุดชมวิวนะครับไปถึงแล้ว นี่ ปึ๊บ อุ้ยอ่ะถึงแล้วอ๋อมีที่นั่งด้วย ผู้พิชิตยอดเขาทุ่งยาง <laughs> เอายิ้มหน่อย อ่าชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับอุ้ยฝั่งนู้นก็จะเป็น ทะเลอีกฟากหนึ่งนะครับก็จะมีเกาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนปาล์ม
มันเลนวายมันจะแบบมันไม่ชัดอะ โอ้เลย
ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที
แต่มันชันไม่ได้นะ
พระอาทิตย์กำลังจะตก
จะอยู่ยังไง
ดินแล้วนะครับ
ไม่ใช่ขามันจะแบบแปลกๆนิดนึงนะ อย่าเนี่ย ถ่ายตรงเลยได้ไหมได้ อ่าได้ถ่ายได้ ได้ได้ โอ้โหก็ถ่ายตั้งไว้เลย เดี๋ยวโอเก็บเต็นท์ลงก็ได้
แต่ว่า เราไม่กันเลย
พี่อย่าเลย เราจะทำมาถึงไป เนี่ยพี่เอกเราลงเลยไหมเดี๋ยวมันมืด
ได้ได้ไป
ใช่ใช่
พระอาทิตย์ตกแล้วนี่ไงโอ้ ค่อยๆลงแล้ว ลงแล้วลงเร็วนะ
อืม
<laughs>
ตอนมืดมันเร็วมากตอนเดียว
ใช่ใช่
มันอยู่ในป่าด้วยที่ในมืดด้วย
เป็นมาเองค่ะ
เดินจองมากเลย
อ๋อ
ความจริงเป็นมาเพราะผมว่าไม่ได้จองล่วงหน้าเท่าไหร่จองเมื่อวานคือ
จองจองแบบอย่างเดียวเลยไม่ได้จองล่วงหน้าเลยค่ะ
ไปสวี
เดินทุ่งอะไรก็คือ
ตื่นเต้น
เดียว
ตื่นเต้น
ใช่
พักที่ไหนมาบ้างสวีพักที่ไหนตรงเนี้ย
นะ
สวีพักที่ไหน
แดนโดม แดนโดมโฮมสเตย์
ที่เราไปตาปังแล้วก็อยู่สวีไหม
สวีตาปังสวี
เป็นริมริมทะเลครับ
อ๋อ
อ่าว อ่าวอ่าวห้องอ่าวใหญ่
ถ้าอยู่อยู่ฝั่งคนละคนละฝั่งกันเลยเนาะ
คนละฝั่ง
อ่า
เขา
ถ้าฝั่งเขาอยู่ฝั่งนู้น อ๋อพระอาทิตย์ลงแล้วตกแล้วเร็วตกเร็วมาก
เต็นท์จะปลิวอยู่เขานะ
อ่าลงค่อยๆลงค่อยๆเห็นไหมจับจับ อืมนั่งยองๆก่อน ดูตรงนี้ได้ไหม เท้าก่อน เดี๋ยว ย่อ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 นั่งนะ อืม แล้วก็มือจับ
มันแหลมหมดเลยเนาะ คือจับตรงไหนก็เจ็บเนาะ เห็นแล้วหมดเลย
ไปพระอาทิตย์ตกดินแล้ว ระวังด้วยจ้า จืดจืดจืด
เออค่ะ
มีคนกระเด็นไปแล้ว
ตกแล้วดูก่อน
ดูลาย
<laughs>